สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ จากทางช่องสื่อกลางแชร์ข่าวนะคะ ตอนนี้ค่ะ แถบสินเชื่อสู้ภัยโควิดของทางธนาคารออมสินนะคะ บางจังหวัดนะคะ ที่ไม่ใช่เขตพื้นที่สีแดง เริ่มมีแถบสินเชื่อให้เข้าไปทำการขอสินเชื่อได้แล้วนะคะ ใครอยู่จังหวัดไหนกันบ้าง แล้วมีแถบสินเชื่อขึ้นแล้วหรือยังนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ ล่าสุดนะคะที่ทางช่องได้เช็คไปค่ะ ตอนนี้นะคะเริ่มมีบางจังหวัดนะคะที่ไม่ใช่เขตในพื้นที่สีแดง มีแถบสินเชื่อขึ้นนะคะ ล่าสุดเช้านี้ค่ะได้เช็คไปกับทาง คนรู้จักนะคะเป็นน้องสาวที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็ให้น้องเขาเช็คว่าตอนนี้มีแถบสินเชื่อขึ้นมาให้สมัครได้หรือยังนะคะ ก็ปรากฏว่าเช้านี้ค่ะมีแถบสินเชื่อนะคะ ขึ้นมาในแอปพลิเคชัน MyMo เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในจังหวัดขอนแก่นค่ะ อีกหนึ่งข้อมูลดีๆนะคะ จากคุณตะวันยืนยังนะคะ ทางช่องก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็ได้ขออนุญาตเจ้าของแล้วนะคะ ว่าจะนำข้อความมาประกอบในการทำคลิปในครั้งนี้ค่ะ คุณตะวันยืนยังนะคะ ได้แจ้งข้อมูลมาว่าอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเข้มค่ะ แต่มีแถบสินเชื่อสู้ภัยโควิดในแอปพลิเคชัน MyMo ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลมากจริงๆค่ะ หากใครนะคะอยู่จังหวัดไหนผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อยากจะแสดงความคิดเห็นใต้คลิปก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ เผื่อท่านไหนนะคะที่ผ่านมาชมคลิปแล้วก็มาอ่านคอมเมนต์ใต้คลิป เขาจะได้ทราบข้อมูลข่าวสารค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะที่มาแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับทั้งช่องได้รับทราบกันค่ะ เช้านี้นะคะวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แอปพลิเคชัน MyMo ค่ะ เข้าไปทำรายการต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงค่ะ ระบบขัดข้องเป็นบางช่วงนะคะ น่าจะมีพี่น้องประชาชนเข้าไปทำรายการเยอะนะคะ ระบบแย่งกันค่ะ ก็ใจเย็นๆกันนิดนึงนะคะ ก็ขอให้ได้สินเชื่อสู้ภัยโควิดจากทางธนาคารออมสินกันทุกๆคนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ให้ผ่านพ้นวิกฤตแบบนี้ไปด้วยกันค่ะ หากมีข้อสงสัยประการใดนะคะ อยากจะสอบถามอะไร ก็เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ทางช่องไม่ได้เป็นพนักงาน หรือส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางธนาคารออมสินใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีส่วนในการตัดสินใจในการพิจารณาสินเชื่อนะคะ กรุณาคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำสุภาพด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่คอยติดตามแล้วก็อัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอดนะคะ ก็พบกับการอัปเดตข่าวในวันถัดไป หรือในช่วงเวลาต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ